กราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่มีอุปการะคุณอุดหนุน ผู้ที่กดถูกใจให้ กดติดตามให้ กดแชร์ให้ คอมเมนต์ให้ และส่งกำลังแรงใจมาให้ กราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งครับผม
ทีนี้เราก็มาดูปลากันเลยนะครับผม ลำดับแรกลำดับที่1ก็เป็นเพศเมียหูช้างนะครับผมตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.2 นิ้วนะครับผม ไข่แน่นๆคึกๆตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา50 บาทครับผม ราคา50 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่2ครับผมลำดับที่2ก็เป็นปลากัดฮาล์ฟมูนนะครับผมตัวนี้เป็นปลากัดหางยาว สี สวยๆนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.2 นิ้วแล้วครับผม ตัวนี้สวยๆกลางเต็มวง ราคา60 บาทครับผม ราคา60 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่3นะครับผม ลำดับที่3ก็เป็นหูช้างหางยาวนะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.1 นิ้วนะครับผม ตัวนี้หูใหญ่ๆหางใหญ่ๆนะครับผมกลางเต็มวงด้วยตัวนี้60 บาทครับผม ราคา60 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่4นะครับผมลำดับที่4ก็เป็นปลากัดฮาล์ฟมูนนะครับผมปลากัดหางยาว ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.2 นิ้วแล้วครับผม ตัวนี้กลางเต็มวงแล้วก็เป็นสี copper ด้วยนะครับผม คึกคึกกลางเต็มวงสี copper ราคา80 บาทครับผม ราคา80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่5นะครับผม ลำดับที่5ก็เป็นแคนดี้นีโม่นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้สีสวยเต็มเครื่องใหญ่ๆสวยๆนะครับผมใครที่จะเอาเป็นพ่อพันธุ์ แล้วก็เครื่องจะได้เครื่องใหญ่ๆใช้น้ำตัดเฉียงสวยๆ ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้มันปล่อยอยู่ที่ราคา80 บาทครับผม ราคา80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่6นะครับผม ลำดับที่6ก็เป็นแคนดี้นิโม่นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.3 นิ้วนะครับผม ตัวนี้สีสวยเต็มทรงสวยๆใช้น้ำตัดเฉียงมาสวยนะครับผม คึกคึก ตัวนี้มันปล่อยอยู่ที่ราคา80 บาทครับผม ราคา 80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 7 นะครับผมลำดับที่ 7 ก็จะคลอกลายไฟนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.4 นะครับผม ตัวนี้สีสวยเต็ม คึกคึกตะเกียบเดียวด้วยนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา 80 บาทครับผมทรงสวยๆคึกคึก80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 8 นะครับผมลำดับที่ 8 ก็เป็นแคนดี้นิโมนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.3 1.4 นะครับผม ตัวนี้ทรงสวยๆเครื่อง สวยๆนะครับผมกระโดงหางใช้น้ำตัดเฉียงตะเกียบเดียวด้วยนะครับผม ตัวนี้ 80 บาทครับผม สวยๆ 80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 9 นะครับผมลำดับที่ 9 ก็จะคลอก Black Multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.3 นิ้วนะครับผม ตัวนี้สีสวยเต็ม เครื่องสวยๆนะครับเครื่องกระโดงใหญ่หางใหญ่ชายน้ำตัดเฉียงมาสวยตะเกียบเดียวด้วยนะครับผมตัวนี้ ผมปล่อยอยู่ที่ราคา 80 บาทครับผม 80 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 10 นะครับผมลำดับที่ 10 ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นลูกยักษ์นะครับผมสียังไม่เต็ม เลี้ยงให้ดีขุนให้ดีโตได้อีกสีเข้าได้อีกนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา 150 บาทครับผม ราคา 150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 11 นะครับผมลำดับที่ 11 ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 2 นิ้วนะครับผมตัวนี้สีสวยสีแปลกด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา 150 บาทครับผม ราคา 150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 12 นะครับผม ลำดับที่ 12 ก็เป็นปลากัดยักษ์ครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 2 นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกยักษ์นะครับผมเป็นลูกยักษ์ที่ กำลังโตสีก็กำลังมานะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ 150 บาทครับผม ลูกยักษ์ 150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ 13 นะครับผมลำดับที่ 13 ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นยักษ์ copper นะครับผม copper ที่ออกทางสีออกขาวๆดำๆนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวเกือบๆ 2 นิ้วนะครับผม ตัวนี้คึกๆสวยๆ ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา 200 บาทครับผม ราคา 200 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่14นะครับผมลำดับที่14ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมตัวนี้เป็นปลากัดยักษ์ Red Galaxy Copper นะครับผมตัวนี้ สี ยังไม่เต็มเพราะเป็นลูกปลากัดยักษ์นะครับผมสียังมาได้อีกแล้วก็ ความโตก็ยังมาได้อีกนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวเกือบ2 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา200 บาทครับผม คึกสียังมาได้อีกยังโตได้อีก200 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่15นะครับผม ลำดับที่15ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมตัวนี้เป็นยักษ์ Red Galaxy Copper Gold นะครับผมเป็นยักษ์มุกทอง ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณเกือบ2 นิ้วนะครับผมตัวนี้ทรงสวยๆสีสวยๆนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา300 บาทครับผม ราคา300 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่16นะครับผมลำดับที่16ก็เป็น ปลากัดยักษ์ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับผม ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นเพศเมีย นีโม่มุกทองนะครับผม ตัวนี้ไข่แน่นๆสวยๆคึกๆตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา150 บาทครับผม ปลากัดยักษ์นีโม่มุกทอง150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่17นะครับผม ลำดับที่17ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นเพศเมีย ตัวนี้ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.7 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ๆไข่แน่นๆคึกๆพร้อมผสม ตัวนี้ราคา120 บาทครับผม ราคา120 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่18นะครับผม ลำดับที่18ก็เป็นเพศเมีย Black Multicolor นะครับผม ตัวนี้ ความยาวจากหัวถึงโคนหางอยู่ที่ประมาณ 1.1 นิ้วนะครับผมตัวนี้ เป็นเมียทรงสวยเครื่องเปิดๆใหญ่ๆ เป็นเบสส้มนะครับตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา100 บาทครับผม ไข่แน่นๆหางเปิดๆ100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่19นะครับผม ลำดับที่19ก็เป็นเพศเมียจากคอก Black Multicolor นะครับผมตัวนี้จากคอกเดียวกับเบสเหลืองด้วยนะครับผม ตัวนี้ไข่แน่นๆหางเปิดๆใหญ่ๆทรงสวยนะครับผม สังเกตหางกระโดงชายน้ำใหญ่ด้วยนะครับผม ตะเกียบมีด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่150 บาทครับผม หางเปิดๆใหญ่ๆไข่แน่นๆตะเกียบยาวๆ150 บาทครับผม